สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่านกลับมาพบกับเซลล์จืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีข่าวสารดีๆมาฝาก เป็นรถ Mitsubishi Triton รุ่นพิเศษ ใช้ชื่อว่า Mitsubishi Triton Phantom Plus มีขายเฉพาะในมาเลเซียเท่านั้น สำหรับรุ่นนี้สร้างขึ้นมาจาก Triton สองจุดสี่ จี ที Premium รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ นำมาตกแต่งทั้งภายในและภายนอก ให้ดูเกรี้ยวกราดดุดัน และดูลุยมากยิ่งขึ้น หากต้องการชมรีวิว ไทรทัน สองจุดสี่ จี ที Premium แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ เอฟ ซี สำหรับ triton phantom plus รุ่นนี้จะมีออปชันอะไรบ้าง มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะได้เห็นก็คือระบบผ่อนแรงฝาท้าย ช่วยให้การเปิดฝาท้ายเป็นไปได้อย่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เบาะหนังสีดำลวดลายสปอร์ต มาพร้อมกับโลโก้ Phantom Plus ที่หมอนรองศีรษะ หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อม Navigator เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน รุ่นนี้มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ พร้อมการ์ดกันกระแทกข้างตัวรถ ติดตั้งไว้บริเวณประตูทั้งสี่บาน น่าเสียดายมาก ๆ ที่รุ่นนี้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบ Easy Select โฟร์ Wheel Drive ซึ่งต่างจากระบบ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่ถูกบรรจุลงใน ไทรทัน และ Pajero Sport ในบ้านเรา อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่อยู่ใน ไทรทัน และ Pajero ในบ้านเรานั้น มันเป็นระบบที่ได้รับความชื่นชมค่อนข้างมาก เพราะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time สามารถใช้ความเร็วสูงได้อย่างไม่จำกัด สามารถเพิ่มการยึดเกาะถนนได้มากยิ่งขึ้น ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่นได้เป็นอย่างดี มีดิฟล็อกไฟฟ้ามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย แต่ที่มันเจ๋งกว่าคือเราสามารถเลือกปรับเป็นขับเคลื่อนสองล้อได้เพื่อความประหยัดน้ำมัน และช่วยให้อัตราเร่งมันดีขึ้น แถมยังเลือกโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อตามสภาพถนนได้อีกด้วย หากอยากรู้ว่ามันเทพยังไง ใช้งานยังไง ทำไมระบบนี้มันจึงเหนือกว่ายี่ห้ออื่น แตะที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมภายหลังได้นะครับ เสริมความปลอดภัยด้วยสปอตไลท์แบบ แอล อี ดี ที่บริเวณหลังคา ช่วยให้การลุยป่าและการขับขี่ในเวลากลางคืน เป็นไปได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากสปอตไลท์แล้ว ยังมีราวหลังคาแบบสปอร์ต ช่วยให้รถคันนี้ดูเท่มากยิ่งขึ้น เหนือกว่าด้วยชุดแต่งชายกันชนหน้าแบบสปอร์ต เป็นแบบแถบสีแดงสามแถบเรียงกัน เข้าชุดกันได้ดีกับกระจังหน้าสีดำเข้ม เพิ่มขีดจำกัดในการลุยมากยิ่งขึ้น ด้วยยางออลเทอเรนจากโยโกฮาม่าขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมล้อแม็กซ์ลายใหม่ สีดำเข้ม ช่วยเสริมความดุดันมากยิ่งขึ้น เสริมอารมณ์สปอร์ตด้วย sport bar แบบใหม่ เข้าชุดกันได้ดีกับชุดแต่งสปอยเลอร์หลัง พร้อมฝาท้ายใหม่ที่ปั๊มโลโก้ phantom กันชนท้ายสีดำเงา มาพร้อมกับชุดตกแต่งกันชนท้ายลายสปอร์ต พร้อมแถบสีแดงแบบสามแถบเรียงกัน เสริมเอกลักษณ์พิเศษด้วยสติกเกอร์ Phantom Plus ช่วยให้ท้ายรถคันนี้ดูโดดเด่นมากกว่าที่เคย ถ้าเรามีรถดีๆ ที่สามารถลุยได้ทุกที่ทุกเวลา มาพร้อมกับความหล่อและความเท่ เราก็สามารถใช้ชีวิตได้เหนือขีดจำกัด ชมภายนอกกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชมภายในกันบ้างนะครับ เอฟ ซี เสริมความเท่ให้ห้องโดยสารด้วยสครับเพลทเรืองแสงโลโก้ไทรทันมาพร้อมกับพรมริมแดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น Phantom Plus ไฟส่องพื้นห้องโดยสารสีแดง ช่วยเสริมอารมณ์สปอร์ตในขณะขับขี่ เสริมความปลอดภัยด้วยกล้องบันทึกภาพหน้ารถ ใช้งานง่าย ทนทาน มีขนาดเล็ก กระทัดรัด ไม่บดบังสายตา
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกสี่คลิปเช่นเคย แตะที่ลิงก์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ